จ้านี่ P-SAVE นะคะ ติดตั้งเอ่อ Isuzu มังกรทองค่ะ รถรุ่นเก่าอยากจะเก่านะคะ มาใส่ P-SAVE ได้เลยไม่ต้องดัดแปลงด้วยนะคะ แค่ติดสวมเสริมเท่านั้นเอง รุ่นนี้ใส่ สอง ตัวหน้าเครื่องค่ะ ตัวหกร้อยบาท สองตัวพันสองไม่มีหมดอายุด้วยนะคะ นี่วิ่งขากลับแล้วนะคะกับลูกค้า เกียร์ธรรมดาค่ะ ถาม feel ลูกค้าเลยเป็นยังไงมั่ง
โอเคครับผมลื่นขึ้น
พุ่งแล้วเนาะ
ครับ
อ่า เมื่อก่อนมันตื้อๆหนักๆนะคะ
ลื่นขึ้น
ตอนนี้หายแล้วนะเบาแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าค่ะ แค่ติดสวมเสริมแป๊บเดียวเองนะคะ ซื้อไปใส่เองได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีคลิปมีภาพประกอบให้อยู่แล้วนะคะวิ่งจริงถนนจริงค่ะ เบรกดีขึ้นด้วยไหมคะ
ครับ
รู้สึกหนึบขึ้นเนาะไม่ต้องเหยียบลึกเหมือนเมื่อก่อนนะ
ครับ
นะคะพาลูกค้านี่วิ่งขากลับแล้วนะคะ ไปตามใจแล้วใช่ไหมพี่ มันไปมันพุ่งไหลตามใจแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า พุ่งไหลตามใจแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ลองเข้าเกียร์ถอยแล้วไหลปื๊ดไหลปื๊ดไหมพี่
ครับ
อ่า เนี่ยค่ะ ลูกค้าจริงใช้จริงค่ะนะคะ ลูกค้ามาจากสายห้าค่ะ เลยรถอ่าสองแถวไปข้างหน้าถึงจะถึงซอยนะคะ พามาลองวิ่งทุกคันค่ะนะคะ ช่วงนี้ปลดล็อกโควิดแล้วก็ลองวิ่งกับลูกค้าได้ค่ะนะคะสองเดือนก่อนหยุดพักค่ะไม่ได้ลองวิ่งนะคะ แต่ว่า training หน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูกันจังหวะเข้าซอยนะคะ จะไหลลื่นเข้าเลยเมื่อก่อนมีการกระตุกกระชากอะไรพวกนี้นะรอบเริ่มไม่ได้ตอนนี้หายหมด ลูกค้ามาติด ซี อาร์ วี หรือเปล่า ลูกค้ามากันมั้งโอเคนะพี่เนาะไหลปื๊ดแล้วเนาะ
โอเคครับผม
อ่า ตัวเบานะคะลูกบอกรู้อย่างนี้มาติดนานแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะโอเคเลย ไหลแล้วเนาะ
ครับ
เหมือนได้รถใหม่แล้ว เรื่องควันเมื่อกี้เป็นไงหายแล้วนะพี่นะจางแล้วนะควันดำ
ครับ
อืม หายสั่นเครื่องเงียบนะพี่นะลองจับดูได้เนี่ย แตกต่างจากเดิมเลยนะคะ ใช้ดีฝากแนะนำต่อนะคะพี่
ได้ครับ
อ่าโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูการเร่งวอร์มเครื่องไล่ควันนะคะมังกรทองนะคะ รถคันนี้ทำท่อมาก็คือใส่ท่อหวีดมานะคะ มันจะมีเสียงวีดๆเนาะลมออกนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาของเก่าออกค่ะควันดำอ่านะคะ ให้เครื่องหายสั่น ติด P-SAVE ไปแล้วนะเครื่องสองตัวค่ะมังกรทอง อ่า ลูกแรกจะยังหนาอยู่นะคะ
ฟังเสียงนะเสียงมันหูเลยมันจะตัดขึ้น
เสียงรอบเครื่องจะจัดขึ้นค่ะ อ่า ลูกสองเริ่มบางลงนะคะ
ใครไม่รู้ว่าที่ว่าติดเทอร์โบเลย
ควันดำไปถึงบ้านหนูแล้ว
อ๋อพี่ที่บ้านพี่นะ
<laughs>
ส่งหลังส่งหลังบ้านผัดเป็นโตไม่ตูแกอาจารย์แต่เสียงได้เกินแปดสิบแล้ว
สองหลังจ้ะ อะ อ่า ลูกสามจางลงนะคะ
ลงเรื่อยๆ
ลูกที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะบางไปเรื่อยๆค่ะ หยิบใช้ทุกวันก็บางไปเรื่อยๆนะคะ
เอ้ยเพื่อนเอาเพื่อนเอามาฉีดน้ำมัน
ค่ะ
ฉีดมากแต่ว่า
ต้องเว้นจังหวะ
น้ำมันโซล่าเป็นน้ำมันเปื่อยมันไม่เหมือนซุปเปอร์
อ่า ต้องเร่งต้องต้องเว้นจังหวะ อ่า ลูกที่สี่นะคะจางแล้ว
แล้ว เครื่องจะติดเทอร์โบเลย
แล้วเราใช้บี สิบนี่มีปัญหาไหม
นะ
บี สิบนะป๋าตัวใหม่
ไอ้ดีเซลอ่ะเด้อมีตัวใหม่เลย
บี สิบ
น่าน่าจะ
ก็ใส่ผสมกับตัวเก่าเลยพี่ ให้มันเป็นหัวเชื้อค่ะ อ่าเพราะรถเรารุ่นเก่าแล้วเติมเพิ่มไปนิดหน่อยได้
เนี่ยคุณดูฝากระโปรงไม่สั่นรถ
นะคะ จางหมดแล้วนะคะลูกที่ห้าฝากระโปรงหายสั่นแล้วนะคะ
นี่
ลูกค้าลองจับได้ค่ะ
ดูเกียร์นิ่งเลย ดูอะไรไม่สั่นเกียร์ไม่สั่น ปกติมันจะตุ่มไม่สั่นนะรถไว้
อ่าเดี๋ยวเราดูเสา เนี่ยเห็นไหม
ปกติไว้มันจะกระตุก
หายสั่นเลย ดู
นี่ยังไงมันมัน
อ่า มาเราให้ test อย่างนี้ทุกคันค่ะ ว่ากระบะหายโยกนะคะ ฝากระโปรงหายสั่น นะพ่อ
เป็นครั้งแรกครั้งเดียวเลย
เสาเสาหายสั่นเลย
แต่เราสั่นไม่สั่นเลย
อ่า
เดี๋ยวเราวางกล่องที่ฝากระโปรงปกติแล้วมันจะไหลเรื่อยเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ ลองวางกล่องวางแก้วน้ำได้เลยค่ะพี่นะคะ
ปกติเราวางไม่อยู่หรอก
อ่า
มันจะไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยฝากระโปรงนิ่งๆเลยนะ
ปกติมันจะไหลลงมา หายอย่างนี้ทุกคันค่ะพี่
เดี๋ยวเชื่อ ไม่ต้อง
ทำครั้งเดียวค่ะทำวันนี้ครั้งเดียวพอหลังจากนั้นก็หกเดือนปีหนึ่งค่อยทำสักทีหนึ่งอ่า
แค่นี้เดี๋ยวเราดูเรา แล้วคุณกำลังวิ่งแปดสิบเก้าสิบนี่คุณผ่อนคันเร่งนิดได้นะ
ใช่เตะผ่อนไหลดีกว่า
ตอนนี้ความยังไม่ตกมันมันคุณเหินเลยความแรงขึ้น
เหินเลยค่ะแตะผ่อนแล้วเหินค่ะ
เพราะอะไรคุณลดน้ำมันลดความชื้นแต่คุณแค่เดี๋ยวอุณหภูมิอากาศ อากาศมากพอดีอากาศไม่ต้องซื้อ
ใช่ อ่าแค่นั้นเองที่เราจับคอนโซลลองจับดูได้ค่ะเกียร์เกลือหายสั่นเลยนะมันจะสั่นน้อยแล้ว
โอเคได้อยู่
ฝากตัวเพื่อนๆดีมี
อ่า
ครับได้
เบอร์โทรนะครับกล่องนะ
ติดต่อให้
จ้า
ผมต้องไปลองว่า
เดี๋ยวไปลองวิ่งดูค่ะพี่โอเคนะคะ